สวัสดีครับผม FC ทุกท่านครับเมื่อตอนเช้าผมได้ประกาศไปใน Facebook ของผมในเพจของผมว่า มีหญิงไทยเด็กไทยคนหนึ่งที่เขียนจดหมายมาหาผมแล้วก็บอกว่าคุณชัย หนูอยากให้ลุงอ่ะช่วยได้ไหมว่าแม่หนูอ่ะ ได้เมียอะไรกับพ่อเนี่ยแล้วก็จากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อเลยตั้งแต่โอ้โห10 กว่าปีที่แล้วจนเดี๋ยวนี้เด็กโตแล้วนะครับผมไม่บอกว่าเด็กอายุเท่าไหร่แล้วกันสนสิทธิ์นะแล้วตอนนี้ก็มาตอนเช้าก็เขียนจดหมายมาให้ผมยาวมากนะผมก็ลงไปทางเพจของเราแล้วเดี๋ยวจะให้น้องบีอ่านอีกครั้งแล้วเรามาวิเคราะห์กันเนาะ
โอเคครับ
โอเคครับผม
ได้ครับ
ค่ะ จดหมายนะคะ หนูชื่อเอเป็นนามสมมุติค่ะ
อืม
หนูขอโทษนะคะ ถ้าจดหมายหนูยาว หนูไม่รู้จะเล่าให้ใครฟัง
อืม
หนูอึดอัดมาหลายปีแล้วหนูติดตามพี่ในเพจมาหลายเดือนหนูเห็นพี่ช่วยตามหาพ่อฝรั่งให้คนไทยหลายคนสำเร็จ
อืม ครับ ครับ
หนูรู้ว่าพี่เรียนจบที่สวิตเซอร์แลนด์เติบโตที่นั่นและทำงานด้านนี้มานานกว่า
ครับ
20 ปี
อืม
หนูเลยบอกตัวเองว่านี่แหละ คือ สิ่งที่หนูที่พึ่งสุดท้ายของหนู
อืม
หนูเป็นลูกครึ่ง พ่อหนูเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์อยู่เมืองซูริก แม่เคยเล่าให้ฟังว่าพ่อกับแม่เจอกันเพราะพ่อมาท่องเที่ยวที่เมืองไทย
อืม
พ่อกับแม่เคยมีช่วงเวลาที่สวยงาม
อืม
พ่อพาแม่ไปเที่ยวทะเล พาไปนั่งทานข้าวริมทะเล มีรูปถ่ายด้วยกันหลายใบ ทุกครั้งที่หนูเห็นรูปนั้น หนูได้แต่ถามแม่ว่าทำไมมันถึงกลายเป็นอดีตที่ไม่มีวันกลับมา หนูยังจำได้ว่าตอนเด็กๆ พ่อยังโอนเงินมาให้บ้าง หนูรู้ชื่อพ่อรู้นามสกุลพ่อ หนูยังมีสำเนาพาสปอร์ตของพ่ออยู่ด้วยนะคะแต่หนูไม่รู้จะเริ่มหาพ่อยังไง
อืม
เพราะหนูลองค้นชื่อพ่อใน Google แต่มันมีฝรั่งชื่อเดียวกันเต็มไปหมด
อืม
หนูไม่รู้จะกดตรงไหน หนูไม่รู้จะส่งจดหมายไปหาที่ไหน
ครับ
หนูทำอะไรไม่ได้เลย หนูเหมือนเด็กหลงทางอยู่กลางเมืองใหญ่ ทุกครั้งที่หนูยืนหน้ากระจก หนูเห็นหน้าตัวเอง หนูเหมือนพ่อมากค่ะ พี่ลองนึกดูสิคะ หนูไม่สามารถโกหกใครได้เลยว่าหนูเป็นลูกคนไทย
อืม
หน้าหนูคือฝรั่งทั้งดวงตา จมูก ปาก ทุกอย่างมันฟ้องหมดว่าหนูเกิดจากความสัมพันธ์แค่ไม่กี่คืน
อืม อืม
แล้วหนูต้องใช้ชีวิต เป็นหลักฐานมีชีวิตว่าพ่อเคยอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็หายไป
ครับ
หนูเคยถามแม่ว่าทำไมแม่ไม่พยายามหาพ่อให้หนู
อืม
แม่บอกแม่ก็อาย แม่ก็ไม่รู้จะเริ่มยังไง แม่มีครอบครัวใหม่แล้ว มีน้องใหม่ พ่อเลี้ยงก็ใจดีแต่พ่อเลี้ยงก็คือพ่อเลี้ยง
อืม ครับ ถูกต้อง
หนูยังคิดถึงพ่อจริงๆของหนูทุกคืน
อืม
พี่คะ หนูอยากถามพี่ว่า ถ้าพ่อหนูอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์หนูยังมีสิทธิ์จะได้ถือสัญชาติสวิตด้วยไหมคะหนูไม่รู้เลยหนูไม่เคยเข้าใจเรื่องกฎหมาย
อืม
หนูแค่เด็กคนหนึ่งที่อยากรู้ว่าหนูมาจากไหน
อืม
หนูมีสิทธิ์ไหมที่จะได้เป็นลูกของพ่ออย่างถูกต้อง
ครับ
หนูไม่อยากเป็นแค่เด็กที่ถูกทิ้งไว้กับคำถามไปทั้งชีวิต หนูอยากให้พี่ช่วยหนูจริงๆค่ะหนูอยากให้บริษัทของพี่ได้ช่วยตามหาพ่อให้หนูเพราะหนูรู้ว่าพี่ไม่เคยทอดทิ้งใครพี่ช่วยคนไทยสำเร็จมาแล้วมากมายพี่เป็นคนจริงใจหนูติดตามพี่หนูรู้ว่าพี่พูดตรงไปตรงมาหนูอยากให้พี่ช่วยหนู อีกสักคนหนูขอร้องจริงๆค่ะหนูไม่อยากได้อะไรเลยค่ะหนูไม่อยากได้เงินไม่อยากได้บ้านไม่อยากได้ของ
อืม ครับ
หนูอยากได้แค่โอกาสที่จะกอดพ่อสักครั้งอยากได้ยินเสียงพ่อพูดกับหนูว่าพ่อรักลูก อย่างน้อยแค่บอกว่าพ่อขอโทษก็ยังดีหนูไม่เคยเกลียดพ่อเลยหนูแค่คิดถึงคิดถึงจนมันเหมือนจะเป็นบ้าทุกวัน
อืม ครับ อืม
ถ้าคนที่อ่านจดหมายหนูจะเอาไปเตือนใจหนูอยากให้เตือนไว้เลยว่า ก่อนมีแฟนฝรั่งอย่าเพิ่งฝันว่ามันจะสวยเหมือนในนิยาย
ครับ
รักชั่วข้ามคืนเหมือนมันสร้างชีวิตได้จริงๆ
ครับ
แต่ถ้าฝรั่งไม่รับผิดชอบชีวิตที่ถูกสร้างมาจะต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อตามหาคนที่ให้เราเกิดมาหนูยังรอพ่อแม่ที่เดิมค่ะพี่ หนูจะรอจนกว่าหนูจะหมดลมหายใจหนูหวังว่าพี่จะเป็นคนสุดท้ายที่หนูพอจะพึ่งได้ในโลกนี้ขอบคุณพี่มากๆนะคะที่ฟังหนูระบายจนจบหนูรักพ่อของหนูค่ะแม้พ่ออาจจะไม่เคยรักหนูเลยก็ตาม
อืม อืมแล้วคนอ่านเป็นไงพออ่านแล้ว
ค่ะก็รู้สึกสงสารนะคะก็สะเทือนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
ด้วยความที่แบบขนาดเด็กที่ เกิดมาแบบไม่เคยเห็นหน้าพ่ออะไรเงี้ยค่ะ
เป็นไงคุณอำนาจเดี๋ยวขอขอบคุณมากครับปีครับผมขอบคุณที่มาพูดนะครับอ่ะไมโครโฟน ก็ขอบคุณมากน้องบีที่มาพูดนะครับแล้วก็มาอ่านให้ฟัง
ครับเหมือนเป็นการให้ข้อมูล
<coughs> เราจะมาวิเคราะห์ผมก็อึ้งนะ
นะครับ ครับ
ผมก็อึ้งคุณอำนาจเป็นไงอึ้งไหม
ก็ คิดถึงคนคนหนึ่งนะครับที่เกิดมากับแม่
อืม
เดิมทีน่าจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเลี้ยงลูกมาคนเดียว
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็มีแค่รูปของพ่อที่ดูไว้ดูต่างหน้า ไว้ดูต่างหน้าว่างั้นนะครับ
คือต้องเข้าใจด้วยว่าการเรามาพูดน่ะเป็นเรื่องจริง
ครับ
ผมเข้าใจว่าอดีต แม่ของหนูนะครับหนูจะดูลุงอยู่นะ ลุงเข้าใจว่าอดีตนะแม่ของหนู จะไปรักใครจะอยู่กับใครอาจจะอยู่กับพ่อหนูประมาณสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะครับผม อันนี้ เข้าใจและหนูก็รู้ด้วยลุงหมายความว่าไง
ครับ
ในจุดนี้นะครับผมแน่นอนเราหาความรู้มาให้แล้วแน่นอนเราทำงานมา20 ปีแล้วก็ช่วยเหลือคนไทยมาเยอะแยะมาก
ครับ
เมื่อวานก็มีเจ้าหนึ่งที่ไปที่ประเทศเยอรมนี
อ่า
แล้วก็ไปตามหาพ่อที่นั่น
ใช่ใช่ใช่อันนี้อีกเคสเมื่อวานนี้ก็คือไปถึงที่โน่นเลย
อีกเคสหนึ่ง อีกเคสที่นั่นเลยมันก็
นะครับ แต่เขาไม่ยอมรับใช่ไหม
ไม่ยอมรับเดี๋ยวผมจัดการผมมีหน่วยงานผมให้คำอธิบายไปแล้ว
พ่อเขาไม่ยอมรับ ครับ ครับ อ่า
แต่ทางนั้นทางนี้นั้นเขายังไปได้อยู่แต่น้องคนนี้อยู่ประเทศไทย
ครับ ครับ
หนูโชคดีที่เจอลุง นะครับแล้วลุงมีทีมงานที่อยู่ต่างประเทศ ในจุดเนี้ย บางคนเขาบอกว่าไปทางสถานทูตเลย
ครับ
ไปทำเลย
อ่า
เข้าใจว่าไปทางสถานทูตเข้าใจแต่ปัญหานะครับผม ปัญหามันอยู่ที่ว่าพ่อของหนูจะรับได้ไหมว่าเขามีลูกที่นี่
อ่า
พ่อของหนูรู้หรือเปล่าว่ามีลูกอยู่ที่นี่
เขารู้ไหม อ่า อ่า
เอาง่ายๆนะเราต้องพูดความจริงนะครับบางคน
ครับ
ไปอยู่สถานะที่เหมือนขายบริการ
อ่า
เราจะพูดความจริง อาจจะครอบครัวมีลำบากมีการเงินอาจจะทำงานผับบาร์
ทุกคนมีเหตุผลส่วนตัวของตัวเองนะครับ
มีเหตุผล แล้วก็ไปอยู่เงี้ยอาจมันจะมีการป้องกันตัวเองได้เช่นถุงยางอนามัย
อือฮึ
นะครับผมแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับมันอยู่ที่พ่อและแม่หนู เข้าใจว่าแม่ก็อับอายว่าไม่อยากไปตามเขาเพราะ ยังดียังมีพาสปอร์ต
อืม
ยังดีว่าอยู่รู้ว่าอยู่เมืองไหน
ณตอนเกิดเหตุตอนนั้นมันอาจจะเกิดขึ้นจากความรักหรืออาจจะเกิดจากการพลั้งเผลอหรือผิดพลาดก็ได้นะอันนี้เราไม่รู้กับเขา นะฮะเราไม่รู้กับเขา
แต่สิ่งสำคัญคือเด็กไม่รู้ตาสีตาสางแล้วลูกครึ่งน่ะ
ใช่ อ่า ใช่
ลูกครึ่งสวิตเซอร์แลนด์ที่เกิดมาแล้ว
อืม
อ้าว คือปัญหาคือผมต้องคุยกับแม่เขา
ใช่
ว่าความจริงเป็นยังไงบ้างนะครับผม
เพื่อที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติม นะครับเพราะ
แต่ว่าผมก็ได้พาสปอร์ตมาผมได้ละพาสปอร์ต
อ่า
ผมได้เกี่ยวกับที่อยู่ของเขามาที่อยู่มันไม่ได้ไม่มีอยู่แล้วอาจจะเปลี่ยนแปลงจนโอ้โห10
ครับใช่ใช่ใช่
กว่าปีแล้วอะ แต่ทางนั้นทางนี้นะครับผมทางเราจะช่วยน้องเนาะ
อือฮึ
แล้วก็เรามีข้อมูลดีๆสำหรับคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหลาย
ครับ
ที่มีแฟนกับฝรั่งและมีลูกด้วยกันยังไม่จดทะเบียนสมรสแล้วก็ยังไม่ไปที่แจ้งทางสถานทูตว่าเป็นลูกของตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
วิธีแรกครับถ้าเป็นอย่างนี้
ครับ
ความคิดของผมนะ
นะฮะ
คนนี้ ไปนอนกินกับผู้ชายคนนี้
อ่าฮะ
อาจจะเป็นเมียเช่า
อ่า เราต้องพูดความจริงกัน
เราต้องพูดความจริงกัน
นะครับเพราะว่าวันนี้พูดตรงๆก็คือที่ผ่านมามันอาจจะ มีอาการอายหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าไม่มีเด็กเกิดขึ้นมันจะไม่มีปัญหาอะไร
ถูกต้อง
มันก็จะเป็นปัญหาหรือเป็นความหลังหรือเป็นอดีตของคนสองคน
ผ่านไปแล้วผ่านเลย
ผ่านไปแล้วแบบแต่ว่าวันนี้ มันมีลูกเกิดขึ้นมานะครับ แล้วน้องเป็นผู้หญิงด้วยใช่ไหมครับ พอเป็นผู้หญิงเสร็จนั้นมันก็จะมีความอ่อนโยน
ครับผม
นะครับ แล้วก็อาจจะต้องการความอบอุ่น จากพ่อจริงๆใช่
จากพ่อ แต่คำถามว่าพ่อเขาอ่ะแต่คำถามพ่อของเขาอ่ะว่า นะครับผมเขารู้ไหมว่ามีลูกอยู่ประเทศไทย
ใช่ นั่นแหละ นะครับ
เขารู้หรือเปล่า
ครับ
อันดับแรกผมขอนะก็พาสปอร์ตของเขาแล้วรูปน้องด้วยและตอนที่เป็น เด็กๆด้วยนะครับผมแล้วก็สำคัญที่สุดคือฝรั่งเขาไม่ยอมรับ ว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เอาไปนอนคนอื่นก็ได้ไม่ใช่ลูกผมนะ
ครับ
คือทุกอย่างมันจะมีการตรวจ DNA
ใช่
แล้วน้องก็ถามว่าเมื่อกี้ว่า ลุง หนูอยากจะทราบว่าถ้า เป็นพ่อลูกกันจริงๆอ่ะสามารถมีสิทธิ์ที่จะได้ สัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ไหม คำตอบนะครับฟังกันดีๆ FC นะมีสิทธิ์ที่ได้สัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ นะครับไอคนที่บอกว่าไปทางสถานทูตบอกว่าโอเคก็คุณไปเดินเรื่องเองต้องขึ้นศาลลงขึ้นศาลเองเพราะว่าต้องไปขึ้นศาลมีทนายความที่นั่นแล้วไปฟ้อง
ครับ
นะครับตามหาพ่อก่อนว่าพ่ออยู่ที่ไหน
อ่า
เมื่อตามหาพ่ออยู่ที่นั่นแล้วจากนั้นทนายต้องฟ้องพ่อของหนู แน่นอนเขาปฏิเสธว่าไม่ใช่พ่อ
นะครับ เขาก็ศาลมีสิทธิ์ที่จะสั่งให้ตรวจ DNA ได้
ใช่แต่ถ้าเราบอกไปตัว DNA เขาไม่ทำหรอก
นะครับในกรณีนี้ อ่า
เพราะฉะนั้นทางศาลต้องเป็นคนตัดสินว่าสั่งให้ตรวจ
สั่ง
DNA
ใช่ครับ
เมื่อตรวจ DNA ทั้งสองฝ่ายรู้แล้วผลว่าเป็นลูกแท้ๆ
อ่าฮะ
หนูสามารถที่จะช่วยได้นะคนไทยนะและคน FC ที่ดูผมเนี่ยคนที่จะช่วยผมคุณได้ก็คือว่าทางศาลอย่างเดียว
ครับ
พอทางศาลเขาจะออกมาเป็นใบศาลว่าตัว DNA แล้วเป็นพ่อลูกกัน
ใช่
และใบนี้สามารถขอสิทธิ์เรียกร้องสิทธิ์คืนได้ด้วย
อ่า
จากพ่อค่าเลี้ยงดูบุตร
ครับ
ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน
ฮะ
หนูจะได้ค่าเลี้ยงดูจากทางรัฐบาลด้วย250แฟรงค์ต่อ1เดือนอันนี้เขาต้องให้
ครับ ครับ
นะครับผม
อือฮึ
ถ้าหนูเรียนต่อทางรัฐบาลต้องช่วยหนูด้วย
ครับ
ส่วนแม่หนูไม่ได้แต่งงานกัน
อือฮึ
มันเป็นอีกแบบหนึ่ง
ไม่ได้สิทธิ์
ไม่มีสิทธินะแต่คนที่ได้สิทธิ์คือหนูคนเดียว
ไม่ได้สิทธิ์นั้น ใช่ครับเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่ากฎหมายเนี่ยจะให้สิทธิ์ในการคุ้มครองเด็กนะครับที่จะให้สิทธิ์กับเด็กยกตัวอย่างเช่นกรณีที่พ่อกับแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเสร็จแล้วทีนี้พ่อตาย
อ่ะ ครับ ฮะ
นะครับหนู ลูกนะฮะอันนี้เป็นกรณีทั่วไป
อืม
ลูกมีสิทธิ์ที่จะขอรับมรดกได้ถ้าหากว่าพ่อ
ใช่
แสดงออกว่ารับเขาเป็นลูกเช่นให้ใช้นามสกุลนะครับหรือเป็นคนไปแจ้งเกิดก็ถือว่าเป็นการรับรองบุตรโดยปริยายนะครับ
ใช่
แต่ว่า
แต่ต่างประเทศมันเป็นอื่นเนี่ยเพราะส่วนมากที่ผมทำมานะปฏิเสธทุกคน
ใช่ครับ
ต้องมีคำสั่งศาลว่าขอตัว DNA อย่างเดียว
ถูกต้อง นะครับเสร็จฉะนั้นปั๊บก็อาจจะต้องใช้วิธีการนี้แหละครับ ที่จะต้องไปยืนยันนะครับ ในการตรวจ DNA นะครับ แต่ว่าบางคนที่จะบอกว่าไปสถานทูตก็ต้องเข้าใจว่าสถานทูตเขาไม่ได้มีหน้าที่ในเรื่องนี้นะครับ รับเรื่องได้ไหมเขารับเรื่องได้ แต่การดำเนินการเขาอาจจะไม่สามารถดำเนินการให้ได้นะครับ
ขึ้นศาล ไม่เกี่ยวกับเขา
ไม่เกี่ยวกับเขานะครับ
ไม่เกี่ยวกับเขา
เพราะว่าจริงๆแล้วสถานทูตสวิตที่อยู่ในประเทศไทยอ่ะเขาตั้งขึ้นมาเพื่อให้บริการคนสวิตที่อยู่ในประเทศไทย
อืม ถูกต้อง
นะครับ สถานทูตแต่ละประเทศอ่ะเขาเปิดมาเพื่อให้บริการคนของประเทศเขาเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ได้ให้บริการเรื่องพวกนี้ แต่ถามว่ารับเรื่องไหมเขารับได้
อืม
รับเรื่องให้ได้แต่เขาไม่สามารถดำเนินการให้ได้นะครับ
ครับ เพราะยังไงคือมันก็ต้องตรวจดีเอ็นเองดีว่าเป็นพ่อลูกกันจริงหรือเปล่า
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อันนี้คือเรื่องใหญ่เลย
เว้นแต่ว่าเขาแบบโอ้ใจดีมากแล้วเสร็จโอ้เขาอยากจะรับผิดชอบแล้วเขามารับผิดชอบแต่มันยาก
ผมทำมาเนี่ยตอนนี้ฟ้องอย่างเดียว
นะ
พอฟ้องปุ๊บใบศาลเนี่ยสามารถจะช่วยหนูได้ ในการสิทธิจะถือสัญชาติสองชาติสัญชาติไทยและสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์
ครับ ครับ ครับ
ทั้งสองฝ่ายคือ กฎหมายของที่นั่นก็คือ แนะนำว่าฟ้องอย่างเดียว
ครับ
อันนี้ทางเรารู้แล้วแน่นอนเราอยากได้ FC หลายๆคนที่เพ้อฝันอยู่ว่าเฮ้ยเขามาเที่ยวเช่นแอปหาคู่ฉันปล่อยท้องเลยไหม
ประมาณนั้นประมาณนั้น
แอปหาคู่ตอนนี้นะฉันปล่อยท้องเลยจะจับเขาได้แล้วพอจับเขาได้ปุ๊บเขากลับไปอยู่ที่ประเทศเขาแล้วบอกเธออยากจะตรวจสอบใช่ไหมเธอก็ไปตรวจ DNA มากับฉันขึ้นศาลขึ้นนะมันต้องใช้เงินไหม
แต่ว่าจะบอกว่าวิธีการเนี้ยเป็นวิธีการที่สิ้นคิดมากนะ
อืม
ที่ปล่อยให้ท้องแล้วคิดว่าเขาจะมารับผิดชอบเขาไม่มีทางครับ
อืม ฮะ
เขาไม่มีทางเพราะฉะนั้น
และหลายๆคนด้วยที่ประเทศไทย
ใช่คิดผิดคิดใหม่ครับ
เด็กตอนนี้เยอะแยะมากมายที่พ่อที่อยู่ต่างประเทศ
ใช่
แต่ลูกเกิดประเทศไทย
อ่า
เราอ่ะพยายามที่จะ ให้ความรู้คนไทยเราพยายามที่จะช่วยโอเคเคสนี้นะครับผมช่วย
ครับ โอเค
เคสนี้ผมช่วย
โอเคครับ
แต่ผมไม่สามารถช่วยได้ทุกคน
อ่า มันก็ว่ากันเป็นเคส by เคสนะครับมันไม่สามารถที่จะแบบ
ใช่ ไม่ใช่ว่ามา100 คนคุณชัยช่วยสิช่วยสิทุกอย่างเป็นเงินทองหมดเลยที่ต้องจ่าย
เราไม่ใช่สังคมสงเคราะห์
ใช่
<laughs> แต่
ถ้าคุณมี
บางครั้งในบางกรณีเราอาจจะได้ให้ได้แค่คำปรึกษาให้ได้แค่ความรู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
และวิธีการปฏิบัติมันต้องอาจจะต้องมีพวกการใช้เงินนะง่ายๆทุกอย่างมันมีต้นทุน
ใช่มันขึ้นศาลมันจะมีค่าใช้เงินอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ฮะสิ่งที่ผมทำได้ตอนนี้ก็คือว่าเดี๋ยวผมมีทีมงานทนายความที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
ไอ้ผมมันไม่ใช่ทนายความแต่ผมมีทีมงานทนายความที่อยู่ต่างประเทศ
ครับ
ที่ดูแลเรื่องนี้ผมจะส่งเรื่องให้เขาว่าเฮ้ยอยู่ลองไปตรวจสอบได้ว่าใครเป็นพ่อของเด็กนี้ได้ไหม
ครับ
นะอันนี้สามารถทำได้นะครับผมอันนี้ทำได้
โอเค ครับ
แล้วก็จากนั้นปุ๊บถ้าแม่เขามีที่ดินมันก็ต้องขายที่ดินสักอย่างหนึ่งมันก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อ
พูดง่ายๆคือหาเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อถ้าหากว่า
ใช่
มันจะเป็นความต้องการของน้องแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ความต้องการของน้องคนเดียวไม่เพียงพออาจจะต้องขอความร่วมมือจากแม่ของน้องด้วย
ใช่
จากอาจจะต้องจากญาติพี่น้องนะครับที่จะต้องช่วยกัน
ช่วยกัน
ครับ
นะ สิ่งที่ได้ก็คือว่าถือสัญชาติ
ครับ
สองก็คือว่าค่าเลี้ยงดูบุตรที่ได้ด้วย
ครับ อ่า
นะถ้าสมมติว่าค่าเลี้ยงดูบุตรนะแล้วเราทำไปแล้วนะสมมติว่าน้องทำทุกอย่างไปแล้วนะ
อ่า
ถ้าพ่อเขามีทรัพย์สมบัติมีนู่นนี่เขาได้เงินจากพ่อเขาด้วย
ใช่อีกหน่อยถ้าพ่อเขาตาย
ก็ไป
ก็มีสิทธิ์
เด็กมันอยากไปอยู่ที่นั่นมันอยากไปศึกษาที่นั่นมันอยากจะไปเที่ยว
ใช่ แต่จริงๆดูเจตนารมณ์ของน้องพูดตรงๆอ่ะเจตนารมณ์ของน้องคือเขาอยากได้พ่อ เขาไม่ได้บอกว่าอยากได้ทรัพย์สินเงินทองอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเขาได้พ่อมาแล้วณวันนั้นถ้าพ่อจะให้ความอุปการะหรืออะไรเขาก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ากฎหมายอ่ะบังคับว่าพ่อต้องให้ค่าเลี้ยงดูค่าศึกษาเล่าเรียนถูกไหมครับแล้วก็
ใช่ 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 รัฐบาลจะส่งเสริมให้ด้วย
ถูกต้องนะครับอันนี้ก็คือ มันจะเป็นสิทธิ์ของน้องนะครับน้องอาจจะอยากเรียนหนังสือแต่ว่ากำลังในการที่จะส่งเรียนหนังสืออาจจะทางครอบครัวอาจจะมีแต่ว่าไม่เพียงพอนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นสิทธิ์ของน้องเขา
ถ้าน้องเขาเรียนจบแล้วเขาอยากไปอยู่ต่างประเทศ
นะครับ ใช่
เขาอยากไปทำงานที่นั่นเขาก็เป็นสิทธิของเขา
ใช่ ใช่แต่บอกขอ FC นะเรื่องนี้เราไม่ดราม่า นะเราไม่ดราม่าเรามาเป็นข้อคิดเรื่องบางเรื่องถ้าไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเราเราไม่รู้
อย่าไม่ต้องไปด่าเขานะ ครับ
นะครับว่ามันจะรู้สึกแบบไหนนะครับ
ใช่
คนเราอยากเกิดมาอยากรู้ว่าพ่อของตัวเองเป็นใครพ่อของตัวเองหน้าตาแบบไหนและอยากกอดสักครั้งหนึ่ง
ถูกต้อง
แม่ของตัวเองเป็นใครอยากกอดสักครั้งหนึ่งอันนี้มันเป็นความรู้สึกที่คนที่มีครอบครัวสมบูรณ์มีพ่อมีแม่ไม่เข้าใจนะครับก็ฝากกับ
นะ
FC
ก็ฝาก FC ที่เข้ามารับชมรับฟังวันนี้แล้วก็พยายามเต็มที่ที่จะให้ความรู้คนไทย
ครับผม
นะครับความรู้คนไทยแล้วก็ฝากเตือนแล้วกันคนที่มาหาคู่ในแอปเนี่ยเขามาหาที่คนเขาหาคู่แอปมาหาปุ๊บมาอยู่กันสักเดือนสัก2
ครับ ครับ
อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งท้องกันแล้วมันไม่เป็นผลประโยชน์ที่จะแก้ปัญหาเลย
ครับ ครับ
คุณจะจับแบบนี้มันเชยละ
ใช่นะครับ
ผลสุดท้ายต้องขึ้นลงขึ้นศาลว่าเรียกสิทธิ์ว่านี่คือลูกเธอนะแล้วส่วนมากฝรั่งส่วนมากจะไม่ยอมรับบอกไม่ใช่ลูกฉัน
ไม่ยอมรับไม่ยอมรับ
เธออาจจะนอนกับใครกี่คนแล้วก็ได้
ถูกต้อง
เธอจะหาใครคนนี้มาคนนี้คนนี้วันนี้อาทิตย์นี้คนนี้เธอมาหาอยู่กับฉันอาทิตย์หนึ่งหรือ2 อาทิตย์จากนั้นเธอไปหาคนอื่น
ว่าทำความ
เขา
เรื่องพวกนี้ครับเรื่องความเห็นอกเห็นใจเรื่องความกตัญญูอะไรอย่างเงี้ยว่าทำของคนไทยกับชาวต่างชาติโซนโน้นอ่ะมันไม่เหมือนกันนะเราต้องทำความเข้าใจ
ไม่เหมือนกัน ผมอยู่ที่นั่น20-30 ปี
ใช่
มันบางคนน่ะกิ้งอยู่ข้างล่างเขาไม่สนใจหรอก
ใช่
ไม่ใช่ปัญหาของฉัน
ใช่
เขาไม่สนใจเพราะฉัน
ชีวิตใครชีวิตมัน
ตอนนี้เรามาเตือน คนไทย
ครับผม
ที่อยู่ประเทศไทยว่าอย่าหาทำ
ครับ ครับ
ในจุดนี้
ใช่
ไม่ใช่ว่าผมเป็นสมาคมสงเคราะห์ต้องช่วยทุกคนแต่สิ่งที่เราช่วยได้ช่วยประกาศให้ความรู้คนไทยในประเทศไทย
อ่า อ่า
ว่าป้องกันตัวเองได้แล้วไม่ใช่ลูกเกิดมาเหมือนน้องเขา
อ่า
บางคนร้องไห้เลยนะ
ใช่ครับใช่
บางคนอ่านมาตอนเช้าร้องไห้นะสงสารน้องเขามาก
ใช่ ใช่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 
ผมก็เศร้านะพอก็เห็นผมก็เห็นว่า เศร้า
ครับ
เราก็จะแก้ปัญหาแต่ว่าวิธีการแก้ปัญหาคือจุดนี้ที่เราพูดไปแล้วเมื่อกี้นี้
ครับ
ก็ ยังไงคุณอำนาจฝาก FC หน่อย
ก็ ฝ่าย FC นะครับถ้าหากว่ามีประเด็นปัญหาบางเรื่องมันคิดเองแล้วก็คิดไม่ตกแก้ไขปัญหาไม่ได้นะครับก็ลองมาพูดคุยกับเราก่อนที่จะจบคลิปคุณชัยผม มีเรื่องนะครับที่เมื่อเช้าคุยกับคุณชัยรอบหนึ่งนะครับแต่ว่า คุยกับลูกค้าหรือ FC ท่านนี้แล้วบอกว่าผมขออนุญาตนำเรื่องนี้ มาคุยให้กับ FC ท่านอื่นได้รับฟังและเป็นอุทาหรณ์ เคสนี้ก็คือว่าจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติ
ครับ
นะครับเสร็จแล้วทีนี้ก็ อยู่ด้วยกันไม่รอดด้วยทัศนคติและก็ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตไม่เหมือนกันก็
ครับ
ก่อนที่จะแต่งงานกันเนี่ยก็ฝรั่งก็โอนเงินมาแล้วก็เหมือนเป็นเงินสินสอดนะครับเงินสินสอดให้อยู่ประมาณสัก2
ครับ
ล้าน
ครับ
พี่คนนี้ก็โอเคอยากจะ เวลาถ้าสามีมาก็อยากจะมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งก็เลยเอาเงินเนี่ยไปซื้อบ้านและที่ดิน
ครับ ครับ
นะครับเพื่อที่จะมาอยู่ด้วยกัน
ครับ
นะครับปรากฏว่าณวันนี้คนมันเลิกรักกัน พอมันเลิกรักกันก็
ตัวใครตัวมัน
ไล่ตัวใครตัวมันไล่ผู้หญิงออกจากบ้านก่อน
โอ้
ไล่ผู้หญิงออกจากบ้าน ขับรถที่ซื้อด้วยกันเป็นชื่อผู้หญิงนะทั้งรถทั้งบ้านเป็นชื่อผู้หญิงก็ขับรถออกไปเสร็จแล้วก็มาไล่สุดท้ายตกลงกันไม่ได้ก็โอเคงั้นฉันหย่าตกลงกันหย่าพี่คนนี้เคยมาปรึกษาผมครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ผมตกลงที่จะทำสัญญาหย่าให้นะครับแต่เสร็จทีเนี้ยพูดตรงๆเลยก็คือว่า เสียน้อยเสียยากอะคุณชัยไม่ยอมเสียตังค์
เข้าใจไม่อยากจ่ายเงิน
ก็เลยเขาก็เลยไปหาทนายอีกคนนึง
อืม
นะแล้วก็ไปตกลงกับฝ่ายสามี
อืม
ทนายคนนี้ก็รู้ครับ
อืม
ผู้หญิงเป็นคนหาทนาย
อืม
แต่ให้ฝรั่งอ่ะเป็นคนจ่ายเงิน
อืม
คำถามทนายจะเชื่อใคร
เชื่อฝรั่ง
<laughs> เพราะฝรั่งเขาจ่ายเงิน
ถูกต้อง
เสร็จสุดท้ายปั๊บเขามาถามผู้หญิงพี่อยากได้อะไรเขาบอกว่าเขาอยากได้บ้านโอเคงั้นพี่ได้บ้าน
อืม
แต่ บ้านหลังนี้ฝรั่งต้องอยู่จนกว่าเขาจะตาย
อืม
พี่ถึงจะมีสิทธิ์อยู่เสร็จฉะนั้นปั๊บในช่วงนี้เนี่ยพี่ห้ามอยู่บ้านหลังนี้เด็ดขาด
อ้าว
<laughs> ก็ไปตกลงกัน
คือบางคนอ่ะจริงๆลูกค้าดีก็มีนะของผมนะแต่ลูกค้าบางคนก็ดื้อเสียน้อยเสียยากบางคนไม่เชื่อบอกคุณถ้าคุณไม่ทำกับเราไปให้ที่อื่นผมก็ไม่ได้
ผมก็บอกว่าผมก็ถามคำถามเนี้ยเหมือนที่ถามคุณชัยเมื่อกี้พี่เป็นคนหาทนายจริงแต่ฝรั่งเป็นคนจ่ายตังค์ทนายจะเชื่อใคร
อืม อืม ก็เชื่อฝรั่งสิ
เชื่อคนจ่ายตังค์
ใช่เขาทำงาน
ถูกไหมครับเสร็จฉะนั้นผมก็บอกแล้วว่าณตอนนั้นถ้าเขาร่างสัญญาอะไรมาส่งให้ผมอ่านก่อน
อืม
นะครับแต่ประเด็นก็คือเขาไม่อยากเสียตังค์ให้กับเรา
อืม
เขาก็เลยไปจ่ายให้กับทนายคนนั้นซึ่งอาจจะถูกกว่า
ครับ
นะครับซึ่งอาจจะถูกกว่าเสร็จปั๊บประเด็นปัญหามันก็เลยพัวพันมา
ฮะ
ปรากฏว่าตอนนี้ ฝรั่งฟ้อง ยึดบ้าน ฝรั่งเอารถไปแล้วนะครับแล้วโอนรถให้ฝรั่งเรียบร้อยตอนนี้ฝรั่งฟ้องยึดบ้าน
อืม อืม อืม
เมื่อวานมีคำถามเขาจะยึดพี่บ้านพี่ได้ไงเขาเป็นฝรั่งเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะถือครอง
อืม อืม
ก็เขาบังคับให้โอนให้กับบริษัทของเขา
อ่า
เขาบอกถ้าไม่โอนเอาบ้านไปขายแล้วเอาเงินมาให้ฉัน
อืม อืม
เนี่ยครับ
คือบางคนน่ะเห็นก็ได้ บางคนไทยนะบางคนที่ก็ดีนะผู้หญิงไทยก็ดีแต่บางคนก็เห็นแก่ได้เห็นจะได้บางคนก็ไม่อยากจะจ่ายกูไม่เคยจ่ายให้ใครกูได้ของฟรีมาตลอด
ใช่ ใช่
เอาง่ายๆผมพูดภาษาไม่หยาบนะกูอ้าขากูได้แล้ว
<laughs>
นะครับผมไม่ทุกคนนะ
ครับ ตอนนี้เราก็ กำลังจะแต่งตั้งทนายนะครับที่จะไปสู้ให้เขาเพื่อที่จะเรียกร้องเอาบ้านคืน
อืม อืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้ นอกจากบ้านนะครับซึ่งบ้านตัวนี้เป็นชื่อของผู้หญิงมีสิทธิ์แค่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน
อืม
กับมีชื่ออยู่ในโฉนดที่ดิน
อืม
แต่ว่าฝรั่งเป็นคนครอบครองทั้งหมด
มันไม่ได้เราเป็นคนไทยมันจะเสียเปรียบทำไมเราเป็นคนไทยประเทศไทยไว้อ้าวตกก่อนกับเด็กคนนี้ขอบคุณมากที่มาไอ้ตัวนี้แชร์ประสบการณ์ให้ฟัง
ใช่ ใช่ ครับ ได้ครับ
กับเด็กคนนี้ก็ตามนี้ด้วยกันเราก็จะช่วยเหลือแล้วก็จะส่งงานไปให้ทีมงานทนายความที่นั่น
ได้ครับ อือฮึ
แล้วก็ทนายความก็ต้องหาก่อนว่าพ่ออยู่ที่ไหนตรวจสอบทางอำเภอก่อน
ครับ
ว่าพ่อเขาอยู่ที่ไหน
ครับ
เมื่อเราตรวจสอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็ทนายก็จะเขียนไปหาเขา
โอเค
อันนี้ผมช่วยได้หลังจากนั้นปุ๊บนะญาติพี่น้องต้องหาเงินละพ่อต้องขึ้นศาล
ครับ แต่ว่านิดนึงนะคุณชัยพูดตรงๆอะครับน้องต้องไปคุยกับแม่ ว่าแม่แน่ใจนะพูดตรงๆนะ
เออใช่
แม่แน่ใจนะว่าคือคนเนี้ย
ว่าแม่นอนคนเดียวใช่ไหม ห้ามอายนะเอาผมก็พูดลง
นะไม่เอาเราต้องเอาความจริงมาคุยกันนะครับ ต้องมั่นใจนะแม่ต้องมั่นใจนะครับ
ไม่ใช่ว่าแม่อยู่คนนี้วันอาทิตย์นี้2 อาทิตย์แล้วแม่ไปอยู่คนนี้แล้วแม่ไม่เคยใส่ถุงยางอนามัย
ใช่ เพราะอะไรเพราะศาลมีสิทธิ์ที่จะสั่งตรวจ DNA ได้แต่ถ้าผล DNA ออกมา แล้วไม่ใช่ลูกของเขาอ่ะ คุณเสียเงินเปล่า
ถูกต้อง
ครับ เอาดีๆ
อันนี้เป็นข้อคิดนะ FC นะครับผมเป็นข้อคิดเลยสำหรับคนไทยที่อยู่ใน ประเทศไทยนะครับเรามาพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงและเป็นสิ่งที่ว่าเราต้องมาเรียนรู้กันไม่ใช่ปะกูอ้าขากูได้ทุกอย่างแล้วคนนี้มาติดเกาติดเราจะเอาได้เงินอย่างเดียวบางคนก็เอาลูกมาอ้างว่าเป็นลูกนะแต่ถ้าไม่ใช่เหมือนคุณอำนาจพูดว่าถ้าไม่ใช่ลูกอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่
FC เราคอมเมนต์ข้างล่างสมมติ ขึ้นศาลไปแล้ว ขึ้นศาลทุกอย่างแล้วกลับกลายว่าไม่ใช่ลูกอ่ะจริงค่ะไม่ได้เกิดมาตัวจริง
จริงค่ะถ้าไม่ได้เกิดกับตัวจริงถ้าเรื่องแบบนี้ไม่เกิดกับใครอ๋อถ้าไม่เกิดกับเรื่องเกิดกับตัวนะครับ
ครับ
ก็ไม่รู้นะครับ
ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นเรามาเล่าให้เสร็จเรื่องนี้เพื่อความเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนไทยในประเทศไทยระวังระวังระวังเท่านั้นเองและผมคิดว่าหลายๆคนที่อยู่ในประเทศไทยยังมีปัญหาเรื่องนี้เยอะ
นะครับ ครับ โอเค
ครับขอบคุณมากครับ FC ท่านที่รับชมรับฟังแล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับผมแล้วก็ทางเราจะช่วยเหลือน้องให้เต็มที่ครับขอบคุณมากครับที่รับชมฟังสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ